วัสดีค่ะพบกับหมิว Moneyangel ค่ะ แล้ววันนี้หมิวก็มีผลิตภัณฑ์การเงินค่ะสำหรับคนที่กำลังตามหาที่ฝากเงินดอกเบี้ยดีๆนะคะ ครั้งนี้ค่ะ มากับแอปที่เราคุ้นเคยเป๋าตังนั่นเอง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่คนละครึ่งค่ะ แต่เป็นพันธบัตรออมเพิ่มสุขค่ะ มีให้เลือกถึงสองช่องทางบน Wallet สบม ในแอปเป๋าตังหรือว่าถ้าใครไม่อยากจะใช้แอปไม่ค่อยเข้าใจอยากได้พันธบัตรนะคะ ก็สามารถไปจองได้ผ่านธนาคาร รายละเอียดจะเป็นยังไง แตกต่างกันยังไง มีเงื่อนไขยังไงบ้างค่ะ วันนี้หมิวมาเล่าให้ฟังแล้ว ใครที่ไม่อยากพลาดผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ก็กด subscribe แล้วไปกันเลย ก่อนอื่นที่จะไปเล่ารายละเอียดนะคะ อธิบายสั้นๆง่ายๆก่อนว่าแล้วพันธบัตรคืออะไร พันธบัตรนะคะก็คือหนึ่งในตราสารหนี้ค่ะ ซึ่งออกโดยรัฐบาล ตราสารหนี้เนี่ยมันก็จะมีชื่อพันธบัตร หุ้นกู้ ตั๋วเงินคลัง พวกนี้เป็นตราสารหนี้หมดเลยนะ ก็คือเราค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ เอาเงินเข้าไปเพื่อให้คนที่อยากจะยืมเงินเรา ถ้าคนที่ยืมเงินเราเป็นรัฐบาลก็เรียกว่าพันธบัตร เป็นบริษัทเอกชนก็จะเรียกว่าหุ้นกู้ ถ้าเป็นกระทรวงการคลังก็จะเรียกว่าตั๋วเงินคลังนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะเป็นเจ้าหนี้รัฐบาลจะให้ดอกเบี้ยเราตามเงื่อนไขนะ
เขา
ในกรณีนี้ก็คือเขาจะจ่ายดอกเบี้ยเราทุกๆสามเดือนนะคะ ตามเงื่อนไขที่เดี๋ยวมิวจะเล่าให้ฟังนะ แล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็จะได้เงินต้นคืนหลังจากที่ครบ ก็แล้วแต่ว่าเราซื้อกี่ปีนะ รุ่นกี่ปีกี่ปีก็ว่ากันไปนะคะพันธบัตรออมเพิ่มสุขรอบนี้ค่ะ มีให้เลือกถึงสองตัวเลือกค่ะหนึ่งก็คือบน Wallet สบม ในแอปเป๋าตังที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง และสองค่ะ จองผ่านสี่ธนาคารนะ
ก็คือ
ใครที่ชอบแบบไหนนะคะ ก็ลองไปเลือกกันดู เปิดให้จองวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้แล้วนะคะ ใครไม่อยากพลาดรีบไปจองกันนะ สำหรับคนที่เน้นความสะดวกนะคะ อยากจะใช้ทุกอย่างอยู่บนมือถือเครื่องเดียวนะ กับตัวเลือกพันธบัตรออมเพิ่มสุขบน Wallet สบม ในแอปเป๋าตังนะคะ ก็คือจะหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่าเริ่มเปิดให้จองวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะ โดยที่มีวงเงินค่ะ ที่จะขายในครั้งนี้เนาะ หนึ่งหมื่น ล้านค่ะ รุ่นนี้นะที่จองผ่าน Wallet เนี่ยเขาออกมาสองรุ่น คือรุ่น ห้า ปี แล้วก็รุ่น สิบ ปีห้าปีนะคะ
ห้า
ก็จะมีดอกเบี้ยเป็นขั้นบันไดแบบนี้ โดยที่ขั้นบันไดตลอด ห้า ปีเนี่ย รวมๆแล้วค่ะ เป็นดอกเบี้ยเฉลี่ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับอายุ สิบ ปีค่ะ เป็นดอกเบี้ยขั้นบันไดเหมือนกันนะคะ โดยออกมาเป็นดอกเบี้ยเฉลี่ยนะ ตลอดอายุ สิบ ปีเนี่ยที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เขาจะจ่ายดอกเบี้ยให้เราทุกๆ สาม เดือนค่ะแต่ดอกเบี้ยที่เราได้นะคะ
ค่ะ
จากพันธบัตรนะ จะถูกหักภาษีนะที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คำถามคือแล้วเราจะต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะลงทุนได้นะคะ เริ่มต้นง่ายๆเลยค่ะ แค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเราสามารถเริ่มต้นซื้อพันธบัตร
ค่ะ
ออมเพิ่มสุขได้ที่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หรือสูงสุดที่ สิบ ล้านนะต่อ หนึ่ง คนลองเลือกซื้อกันได้นะคะโดยระยะเวลาการขายนะคะอยู่ที่ตั้งเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนาจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนาแต่ตามประสบการณ์นะประมาณวันถึงสองวันมันก็หมดแล้วค่ะหมิวก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นนะเราก็ลองเลือกจัดสรรกันให้ดีต่อไปตัวเลือกที่สองค่ะสำหรับคนที่อยากซื้อผ่านธนาคารเนาะเราสามารถ มีวงเงินให้ซื้อผ่านธนาคารนะคะ สี่หมื่น ล้านสำหรับนักลงทุนทั่วไปแล้วก็อีก ห้าพัน ล้านสำหรับนักลงทุนสถาบันเราเป็นนักลงทุนทั่วไปเนาะเราก็จะได้วงเงิน สี่หมื่น ล้านค่ะสามารถจองผ่าน สี่ ธนาคารเทพกรุงไทยกสิกรแล้วก็ไทยพาณิชย์ค่ะ
กรุง
สี่ ธนาคารนี้นะแต่ละธนาคารก็สามารถจองออนไลน์หรือว่าไปจองที่สาขาได้เหมือนกัน สี่หมื่น ล้านโดยที่เขาจะเปิดให้เราจอง สอง รอบค่ะรอบที่หนึ่งค่ะ สิบห้าถึงสิบเก้า มิถุนาจำกัดวงเงินการซื้อค่ะไม่เกินคนละ สิบ ล้านค่ะขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทไม่เหมือนกับสบมเนาะถ้าจองบน wallet ขั้นต่ำหนึ่งร้อยค่ะแต่ถ้าสมมุติจองผ่านธนาคารขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท โดยที่ผลตอบแทนค่ะมีให้เลือกสองตัวเหมือนกันเลยก็คืออายุห้าปีแล้วก็อายุสิบปีค่ะอายุห้าปีเนี่ยก็เป็นผลตอบแทนแบบขั้นบันไดนะโดยที่ผลตอบแทนเฉลี่ยค่ะห้าปีนะคะเฉลี่ยตลอดเนี่ยก็คือ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รอบสิบปีค่ะผลตอบแทนก็เป็นขั้นบันไดเหมือนกันตลอดอายุนะคะก็คือจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะจ่ายทุกๆสามเดือนเลยค่ะที่สามารถลงทุนขั้นต่ำที่
โดยค่ะ
หนึ่งพัน บาทค่ะรอบแรกนะรอบแรกค่ะรอบแรกก็คือวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้า เนี่ยจำกัดห้ามซื้อเกินคนละสิบล้านแต่รอบที่สองค่ะ
วันที่
ยี่สิบถึงสามสิบ นะสามารถซื้อได้ไม่จำกัดเลยขั้นต่ำแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นก็สามารถไปลองเลือกกันดูนะคะสำหรับพันธบัตรออมเพิ่มสุขค่ะมีให้เลือกสองอายุ
เรา
ห้า ปีกับ สิบ ปีเลือกซื้อผ่านสองช่องทางค่ะก็คือ Wallet สบม ในแอปเป๋าตังซื้อตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ แล้วก็ซื้อผ่านธนาคารนะคะมีสองรอบ สิบห้าถึงสิบเก้า ค่ะแล้วก็วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ โดยข้อแตกต่างก็คือถ้าเราซื้อผ่านแอป Wallet สบม ในแอปเป๋าตังนะคะเราซื้อขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าซื้อผ่านธนาคารขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนั่นเองก็ลองไปเลือกกันดูนะนี่เป็นพันธบัตรรัฐบาลเนาะความเสี่ยงค่อนข้างต่ำแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยออมทรัพย์ทั่วไปนะคะคนที่ รู้สึกว่าเงินเนี้ยเป็นเงินอาจจะเป็นเงินก้อนสำคัญนะอาจจะเป็นเงินหลังเกษียณหรือว่าเงินที่สามารถเสี่ยงได้ต่ำมากๆนะคะพันธบัตรก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับความเสี่ยงต่ำๆนะแต่ผลตอบแทนนะคะก็ High Risk High Return นั่นเองก็ลองพิจารณากันดูนะแบบไหนกันบ้างนะหมิวก็แยกความแตกต่างกันแล้วหวังว่าว่าจะมีประโยชน์นะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง
ชอบ
กดหัวใจไว้ให้หมิวหรือก็คอมเมนต์มาคุยกันอยากได้ผลิตภัณฑ์อะไรเพิ่มเติมนะ ตอนนี้นะคะหมิวก็กำลังเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ก็หวังว่าทุกคนจะให้กำลังใจกันด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็มั่งคั่งอย่างมั่นคงไปด้วยกันค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ